สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 15 นะครับ สิงหาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ มื้อนี้นะครับ บังเอิญนะครับ ผมต้องไปทำงานแต่เช้านะครับ พอดีตื่นมาเร็วนะครับ ตื่นมาครับพี่น้อง ตื่นมาตี 3พี่น้อง ตื่นมาตี 3ผมเห็นคลิปพ่อเอกคลิปหนึ่งครับ เมื่อเห็นคลิปพ่อเอกที่ลงไปประมาณเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วผมก็ตกใจป๊าดพ่อเอกเพิ่นลงคลิปดึกปานนั้นบ่มื้อนี้นะครับพ่อเอกเพิ่นลงคลิปประมาณตี 1ครับพี่น้อง ผมตื่นมาตี 3 ตี 3 ครึ่งนะครับมาเห็นคลิปนะครับ เห็นคลิปพ่อเอกก็คือคลิปไปเที่ยวครับ คลิปไปเที่ยว คลิปเนี่ยครับ คลิปเนี่ยนะครับ เป็นคลิปไปเที่ยวอยู่ซาฟารีนะครับซาฟารีนะครับ มีภาพประทับใจครับ มีคลิปมีภาพประทับใจ
Wow.
ภาพประทับใจอะไรนั้นนะครับ ก็คือเป็นภาพที่มีเด็กนักเรียนครับ มีกลุ่มเด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งครับ
Wow.
ที่จำอุ๋งอิ๋งได้ครับ เป็น FC อุ๋งอิ๋งครับ มีเด็กๆนักเรียนนะครับ น่าจะเป็นเด็กน้อยประถมครับ เท่าที่ดูจากรูปลักษณะนะครับ น่าจะเป็นเด็กประถมหรือไม่ก็ประมาณม.ต้นนะครับ เด็กประถมหรือบอกกันเนี่ยประถมป.4 ป.5 ป.6 ประมาณนี้ฮะนะดูจากรูปร่าง ดูจากการพูดการจาน่าจะบ่เกินม.1 ม.2 ครับนะประถมปลายหรือถึงม.1 ม.2 ประมาณนี้ครับนะแต่ผมคิดว่าถ้าให้เดานะครับ น่าจะเป็นเด็กประถมนั่นแหละนะครับคือทำไมผมต้องดีใจนะครับทำไมผมต้องดีใจที่มีเด็กๆจำอุ๋งอิ๋งได้หนึ่งเลยครับ พี่น้อง มันทำให้เรารู้ว่าหนึ่งเลย FC อุ๋งอิ๋งเนี่ยไม่ได้มีแค่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นพ่อพ่อแม่แม่นะครับอุ๋งอิ๋งเข้าถึงเด็กเยาวชนนะครับอุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินหมอลำที่เข้าถึงเด็กเยาวชน มากที่สุดก็ว่าได้เลยผมว่านะครับสิว่าอวยเกินไปบ่กะมันกะบ่เกินไปนะครับนะ
Wow.
จะบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือศิลปินหมอลำที่เด็กๆเข้าถึงเยอะมากที่สุดณตอนนี้ก็ว่าได้ครับนะ
Wow.
คือตอนเนี้ยอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นไอดอลของเด็กน้อยหลายๆคนครับบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยทั้งภาคอีสานนะครับ คือทั้งภาคอีสานเนี่ยแน่นอนแหละเด็กน้อยฮู้จักอุ๋งอิ๋งเยอะมากแหละผมเชื่อว่าจังซั่นนะครับนะขนาดนี้อันนี้เป็นเด็กน้อยว่าไม่เด็กน้อยต่างจังหวัดเด้ครับ เป็นเด็กน้อยที่อยู่ในกรุงเทพครับ เป็นเด็กน้อยที่อยู่ในกรุงเทพเว้าไทยจ่อยๆๆๆเลยพี่น้องนะครับจำอุ๋งอิ๋งได้ครับ ผมเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับว่า มันไม่ใช่แค่เด็กที่เป็นเด็กประถมนะครับที่ จะเห็นอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลหรือว่า ติดตามอุ๋งอิ๋ง นะครับ ขนาดเด็กน้อยโรงเรียนผมครับเป็นเด็กน้อยมัธยมนะฮะเด็กน้อยมัธยม ต้นมัธยมปลาย นะครับตั้งแต่ม.1 ยันม.6 เนี่ยนะครับที่ผมสอนอยู่ปัจจุบันตอนนี้นะครับผมขอบอกเลยว่า คนรู้จักอุ๋งอิ๋งเยอะมากนะครับ
Wow.
มันไม่ใช่แค่อุ๋งอิ๋งดังแค่ในภาคอีสานครับสิ่งที่ มันมีคนเคยแซะอุ๋งอิ๋งไว้ก่อนหน้านี่ที่ผ่านมาครับว่าก็ดังแต่ภาคอีสานนี่แหละ นะครับดังแค่ภาคอีสานภาคอื่นเขาบ่รู้จักดอกแต่แรกๆเลย นะครับดังตรงไหนรู้จักแต่ภาคอีสานจังซี่ นะครับมันสิมีคอมเมนต์พวกนี้มาแต่ก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง ตอนเนี้ยครับอุ๋งอิ๋งดัง ไปทั่วโลก ต่างประเทศก็รู้จัก
Wow.
นะครับต่างประเทศก็รู้จัก ในประเทศไทยนี่เองในประเทศไทยนี่เองก็รู้จักไปทั่วทุกภาคครับ FC อุ๋งอิ๋งมีทุกภาค นะครับหลายๆคน เข้ามาดูชมคลิปเนี้ยนะครับผมก็เชื่อว่ามีหลายคนที่อยู่ภาคใต้มีหลายคนที่อยู่ภาคเหนือและคนที่ติดตามผมใน Facebook ก็คือ FC อุ๋งอิ๋ง ติดตามผมในช่องเนี้ยก็คือ FC อุ๋งอิ๋งมีทั้งภาคเหนือภาคใต้ นะครับทั้งคนอีสาน นะครับคนอีสานเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับพี่น้อง นะ เพราะหมอลำมันคือศิลปะอีสานคนอีสานต้องหูจักเยอะอยู่แล้วเป็นพิเศษแต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือ ภาคเหนือก็รู้จักภาคใต้ก็รู้จักภาคกลางก็รู้จัก นะครับตอนนี้มันก็เลยทำให้เราดีใจว่าเฮ้ย ตอนเนี้ยอุ๋งอิ๋งเนี่ย นะครับไม่ใช่ดังแค่ในอีสานนะครับดังไปทั่วประเทศนะครับ นะเด็กน้อยกทม
Wow.
ก็ยังหูจัก นะครับ ผมเนี่ยทำงานอยู่ปทุมธานีนะครับ นะเด็กน้อยของผมอยู่ปทุมเนี่ยหูจักอุ๋งอิ๋งกันเยอะนะครับ เยอะมาก นะครับ มีเด็กน้อยคนหนึ่งครับที่อยู่โรงเรียนผมครับเขา ถามว่าหูจักอุ๋งอิ๋งบอกเขาหูจักอุ๋งอิ๋งครับแต่ถามว่าเขาเป็น FC อุ๋งอิ๋งแบบตัวยงเลยไหมเขาบ่แม่น FC อุ๋งอิ๋งตัวยงครับเด็กน้อยบอกว่าเขามักเบิ่งหมอลำอยู่นะครับ แต่เขาจะเบิ่งใจเกินร้อย เบิ่งใจเกินร้อยเบิ่งแอนอรดีแต่ถามว่าเขารู้จักอุ๋งอิ๋งไหมเขารู้จักอุ๋งอิ๋งเขาก็บอกว่าก็ชอบดูอุ๋งอิ๋งนะคุณครูหนูชอบดูอุ๋งอิ๋งหนูชอบดูหมอลำวงหลักๆก็คือ
Wow.
เป็นใจเกินร้อยหนูดูบ่อยแต่หนูรู้จักอุ๋งอิ๋งค่ะ เนี่ยเด็กน้อยบอกแบบนี้ฮะ เด็กน้อยเยาวชนทุกมือนี่รู้จักอุ๋งอิ๋งเยอะมากครับ อย่างคลิป บางคลิปที่ผมเคยลงไปครับมีเด็กม.6 รุ่นเดียวกันกับอุ๋งอิ๋งเลยนะครับ ก็ฮู้จักอุ๋งอิ๋งครับติดตามอุ๋งอิ๋งเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งตลอด นะครับผมเข้าไปสอน
Wow.
ย้ำใดนี่ถามแต่ผมถามประจำเลยครับว่า ครูไปหาอุ๋งอิ๋งมายัง ครูได้ไปหาอุ๋งอิ๋งไหม ถามตลอดครับ อันนี้ทำให้เห็นว่าอุ๋งอิ๋งดังจริงฮะ เป็นเครื่องยืนยันว่าอุ๋งอิ๋งดังจริง บ่ได้ดังแค่บ่ได้มีแค่ FC น้ำหมากนะฮะ ที่เคยมีวาทกรรม ในโลกโซเชียลเนาะว่า FC อุ๋งอิ๋งก็มีแต่ FC น้ำหมาก เด็กน้อยป.5 ป.6 คือสิบ่ได้เคี่ยวหมากแล้วเนาะทีนี้เนาะนะครับ นี่ครับเป็นเครื่องยืนยันครับดังจริง นะครับขนาดไปเที่ยวซาฟารีเด็กน้อยเห็นก็ยังจำได้ครับ นะมีคำคำหนึ่งที่เด็กน้อยเว้าขึ้นมาครับ ฟังเบิ่งครับ รู้สึกแบบไหน
<laughs> ถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้ มาถ่ายรูปบ่ถ่ายรูปบ่ อิงมาถ่ายรูปกับเพื่อนนะ นี่ครับ มื้อนี้เจอแล้ว FC แฟนคลับครับส่วนมากจะเป็นต่างประเทศ กำลังเจอ หมอนไทยถ่ายรูปนะ มาจากโรงเรียนไหนนะครับ
ขอถ่ายด้วยสิ ส่งให้ด้วยนะเห็นไหมเราบอกแล้วว่าใช่พี่อุ๋งอิ๋งเราบอกแล้ว ตัวจริงสวย
มาจากโรงเรียนไหนครับ
ของต้นไทรค่ะ
คลองต้นไทร คลองต้นไทรอยู่ไหน
ทวีครับ
ทวีพัฒนา อ๋อ
เห็นไหมครับเด็กน้อยบอกว่า เจอตัวจริง สวยมาก เจอตัวจริงสวยมาก เห็นไหมครับ เด็กน้อยเว่าชัดเจนมากนะครับ อย่างที่เขาเห็นแหละครับว่าหลายคนเห็นอุ๋งอิ๋งในคลิปครับหลายคนเห็นอุ๋งอิ๋งในคลิปกับบ่รู้หรอกว่า หน้าตาจริงๆเนี่ย สวยบอ นะครับคือบางที่ในคลิปมันเป็นใส่ฟิลเตอร์จังซั่นจังซี่มันสวยน่ารักอยู่แล้วแหละต้องมาเจอตัวจริงครับเจอตัวจริง นะครับ เห็นอย่างในคลิปเนี่ยครับ เขาพูดออกมาจากใจบริสุทธิ์ครับเขาเห็นยังไงเขาก็เว้ามาในสั้นแหละครับเด็กน้อย นะครับ
Wow.
เนี่ยเป็นเครื่องการันตีเป็น อีกหนึ่งสิ่งที่การันตีให้เราเห็นว่าอุ๋งอิ๋งดังจริงๆอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลของเด็กและเยาวชนหลายๆคน ไม่ใช่แค่ในภาคอีสานนะครับในภาคกลางภาคหยังเนี่ยภาคใต้ภาคเหนือเนี่ย นะครับเด็กน้อยเขาเห็นจากไหนอ่ะเขาก็เห็นจากโลกโซเชียลนี่แหละเด็กน้อยเขาก็เล่นโซเชียลคือผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละ นะครับเพื่อเด็กน้อยเขาเล่นเก่งกว่าผู้เฒ่าอีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันบ่แปลกที่เด็กน้อยจะรู้จักอุ๋งอิ๋งครับเพราะอุ๋งอิ๋งดังจาก โซเชียลเป็นหลักครับ นะอุ๋งอิ๋งดังจากโซเชียลและเด็กเข้าถึงโซเชียลกันทุกคน นะครับเด็กน้อยอาจจะเห็นอุ๋งอิ๋งในรายการทีวีต่างๆหรือใน Facebook หรือใน YouTube หรือ นะครับพ่อแม่เขาเป็น FC อุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว นะครับเขาก็ได้เบิ้งจากพ่อจากแม่ นะครับพ่อแม่เอาให้เบิ้ง เด็กน้อยก็เกิดแรงครับเกิด การซึมซับชื่นชอบ นะครับถ้าพ่อแม่บอกว่าเนี่ยดูพี่เขาเป็นตัวอย่าง นะครับดูพี่เขาเป็นตัวอย่างนะลูกนะเนี่ยเห็นไหมพี่เขาขยันจังสันจังสิพ่อแม่ปลูกฝังลูกว่าให้ดูอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง นะครับให้ดูอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง เด็กน้อยก็อาจจะซึมซับครับ เนาะซึมซับมาแล้วก็ชื่นชอบไปในโตไปเลย กับมีครับ อันนี้คือเรื่องจริงครับปฏิเสธไม่ได้ครับ
Wow.
นะถ้าพ่อแม่ปลูกฝังหาตัวอย่างดีๆให้ลูกดูนะครับ จากนี้เด็กน้อยก็จะเห็นอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล นะครับ เพื่อในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะ เอาเป็นแบบอย่าง ถ้าอาจจะเคยเห็นคลิปมันผ่านมาครับว่ามีเด็กน้อย ไปออกรายการนั่นรายการนี่แล้วมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลทั้งๆที่กับบ่แม่นเด็กน้อยอีสานนะครับ อยากร้องหมอลำเพราะว่า
Wow.
มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล ร้องบ่ทองเขาก็ยังร้อง สำเนียงเขาบ่ค่อยได้เขาก็ยังอยากร้องเป็นเพราะอย่างครับเขา เห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยประสบความสำเร็จได้ นะครับ อุ๋งอิ๋งมาจากศูนย์ จนประสบความสำเร็จได้ฮอดทุกมื้อนี้ย้อนมีความพยายามมีความ มุมานะนะครับเด็กน้อยก็เอาเป็นตัวอย่างเห็นบ่ครับเป็นไอดอลอย่างเงี้ยเขาเอื้อว่าไอดอลของแท้ครับ นะ เป็นไอดอลของเด็กน้อยหลายๆคนทั่วประเทศ นะครับ มันบ่ได้มีแค่เด็กน้อยทั้งภาคอีสาน แค่นี้แหละครับอุ๋งอิ๋งดัง ไปทั่วประเทศครับนี่เป็นการยืนยันจากเสียงของเด็กๆครับ นะเขาบ่ได้อวยกันเองครับ จากคลิปนี้ชัดเจนครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผมเห็น
FC แฟนคลับครับส่วนมากจะเป็นต่างประเทศ
แล้วผมรู้สึก ประทับใจครับผมมาเบิ่งคลิปแล้ว แห่งได้ยินเสียงเด็กน้อยเว้าคุยกันนี่พี่อุ๋งอิ๋งนี่พี่อุ๋งอิ๋งตามคลิปนี้เลยครับเนี่ยฮะ ย้ำอีกรอบครับ ขอบคุณคลิปประกอบนะครับจาก ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะครับลำเพลิน Official นะครับ ก็คือเอามาบางช่วงบางตอนนะครับ ผมเห็นแล้วผมได้ยินเด็กน้อยเว้า นะครับท่วงเขาจำได้ครับไม่ได้จำได้แค่คนเดียวนี่พี่น้อง เขาจำได้เป็นแก้งครับ นะเขาจำได้เป็นแก๊ง เด็กเป็นแก๊งนะครับ ไม่ได้จำได้แค่คนเดียว นะครับ เพราะฉะนั้น
มาจากโรงเรียนไหนครับ
นี่แหละครับ คือไอดอลตัวจริง
ต้นไทร
นะครับไอดอลของเด็กๆตัวจริงเลยนะครับ
ต้นไทรอยู่ไหน ทวีพัฒนา
สำหรับวันนี้ก็มีคลิป ดีๆนะครับ มีคลิปที่ ได้ดูแล้วมันปลื้มใจในฐานะ FC คนหนึ่งนะครับสำหรับเมื่อนี้ก็ ขอลาไปก่อนคลิปนี้นะครับมีเรื่องราวอะไรดีๆ คลิปหน้านะครับ จะมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ จะมาเล่ามาคุยกันอีกนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เขามาชมคลิปนี้นะครับรู้สึกจังไดครับกับคลิปนี้ นะครับ ที่ได้เห็น เชื่อว่าหลายๆ คนได้เห็นแล้วล่ะเพราะว่าตื่นขึ้นมาตี 3ยอดวิวเนี่ย4,000กว่าแล้วพี่น้องนะครับแสดงว่าหลายๆ คนเนี่ยได้เบิ่งคลิปนี้แล้วล่ะ และก็มีอีกหลาย ๆ คนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็ตามไปดูได้นะครับนะ พวกเจ้ารู้สึกยังไงครับ เห็นแบบนี้ พวกเจ้าดีใจนำบ่ นะครับ ดีใจนำผมบ่ ดีใจนำอุ๋งอิ๋งบ่ นะครับ ดีใจคือผมบ่นะครับ ดีใจกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งบ่ที่มี FC ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ เห็นพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเป็น FC พี่อุ๋งอิ๋งนะครับ เห็นพี่อุ๋งอิ๋งก็ดีใจยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับนะคลิปนี้เดี๋ยวมาสิยาวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ